สวัสดีครับ พบกับรายการคุณอาพสิทธินนท์นะครับ วันนี้ เรามี 2 ตัว 2 สไตล์ Apple Watch นะครับ ตัวนี้เป็น Apple Watch Sport แล้ววันนี้เราจะมา comparison Apple Watch Sport กับ Apple Watch ธรรมดา นี่คือ Apple Watch Sport นะครับ Apple Watch Sport เราจะทำมาด้วยอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้เป็นตัว Space Gray สายสปอร์ตแบบสีดำ ตอนนี้เป็นหวัดอยู่นิดหนึ่งนะครับ ขออภัยด้วย
ไม่ได้ครับ มาสู่โซ่ครับโซ่ลองปั๊บไปเฮ้ย
ส่วนนี้นะครับจะเป็น
ป้ายครับไม่ได้โดนกล่อง
ตัว stainless steel สาย leather loop นะครับ เป็นแพ็กเกจ ตัวเป็นstainless steel นะครับอลูมิเนียม
มีกำลังใจมากครับมาสเตอร์ครับอีกครั้งแหม ออกไปไกลทีเดียวโซ่บ้างครับ
เป็นตัว stainless steel นะครับ
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันเรื่องดีไซน์ความสะดวกสบายในการใส่และวัสดุนะครับ วัสดุตัวข้างหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นกระจก Ion X ตัวนี้จะเป็นกระจก sapphire ซึ่งมีส่วนผสมของเพชรอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสายให้ดู นะครับ
ติดเน็ตอีก เอนจอยเอาอีก
โอเคนะครับ เรา เปลี่ยนสายแบบเรา ถอดสายเรียบร้อยแล้วครับ
โดนเต็มเต็ม นี่ครับโอ้โห
โอเค
ให้10คะแนนครับ
Stainless steel ปะทะอลูมิเนียม เป็นยังไงบ้างครับ
ขนาดนั้นเลยเอาละครับ
ดูคุณภาพของมัน
เอามันชอบมาแก้กันเองอีก
เดี๋ยวมาดูตัว
12อีก
ดูตัว Apple Watch Sport กันเลยนะครับ ก็จะมีวงกลมอยู่ว่า Apple Watch Sport 12 mm case 7 pound series นะครับอลูมิเนียม Ion Glass Composite Back ใช้นัมเบอร์มานะครับ ตัวนี้เป็น Composite แล้วก็เป็นอลูมิเนียมที่ถือว่าทนทานมากๆสปอร์ตจริงๆนะครับ
โอ้โหน่าจะโดน
ทนทานอลูมิเนียมทุกตัว แล้วกระจกเป็นกระจก Ion X Glass ถ้าซูมได้
เดียวเท่านั้นครับ
โอเค
ทีมที่หนึ่งชนะไปถึง2เกม ครับอย่างนี้ ต้องติดตามกันในช่วงหน้าครับว่าจะตีไข่แตกหรือเปล่าทีมที่สอง
นะครับ เห็นชัดแล้วใช่ไหมครับ คือมันจะไม่เงาแล้วครับ แต่ส่วนตัวผมชอบ ตัววัสดุตัวนี้มากกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมถึงผมชอบมากกว่า โอเค
นี่ครับหมอนผ้าห่มหมีฝันดี
นี่ครับ นี่คือตัว stainless steel stainless steel นะครับ ข้างหน้าเป็นกระจก sapphire ตัวเรือนเป็น stainless steel ทั้งหมดนะครับ เป็น Apple Watch 42 mm case 316L stainless steel sapphire crystal นะครับ ข้างหน้าเป็นกระจก sapphire ซึ่งมีส่วนผสมของเพชรอยู่ กระจกที่เรียกได้ว่าทนทานมากๆ แล้วก็ตัวนี้เป็น ceramic back นะครับ ก็ไม่รู้มันแตกต่างกันนะครับ Digital Crown ตัว Apple ธรรมดามันจะมี
วันหนึ่งลูกของฉันจะประสบความสำเร็จ
เป็นกลมๆอยู่นะครับแล้วก็
แต่วันนี้ก้าวแรกของเขาเริ่มจากทานอาหารด้วยตัวเองโดยที่ฉันไม่ต้องกังวลคราบเลอะขจัดคราบหนัก1
แต่ตัวสปอร์ตไม่มีนะครับ
นาที Riz Excel ผิวเปล่งประกายแบบนี้ดีนะ ไม่ต้องใช้ไข่มุกช่วยเลย ใช้สิ นี่ไง
โอเค
Citra Pearly White UV Nutriserum
เดี๋ยวให้ดูสายนะครับสาย
ผมให้ผิวสุก ให้ผิวคุณไม่เพียงแค่ดู
sport band
แบบสามมิติ Citra Pearly White UV
ก็
Serum
เป็น rubber เป็นยาง
กระดูกหมูแท้ๆที่ผ่านการเคี่ยวยาวนานถึง 8 ชั่วโมง
สายเลทลูก
หนอสุกก้อนให้ทุกแกงจืด
ข้างหน้านะครับเป็นหนังแท้ ข้างหลังเป็นหนังปลอม
ขนออร่อยเต็มรสชาติ ทั้งใดทั้งม้วนทำให้ผมเสียเหรอ แค่ conditioner คงไม่พอ ยาย่าต้องการ
นะครับ
ค่ะใหม่
เป็น
Minute Miracle
raw leather และ natural leather
นาน 3 เดือนใน 3 นาที ช่วยให้ผมดูแข็งแรงดูสุขภาพดีและเปล่งประกาย
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเป็น 42 มิลลิเมตร
It's a 3 minute miracle.
โอเคนะครับ เดี๋ยวใส่สายแล้ว เดี๋ยวลาจบนะครับ
การ
ก็หลายคนควรจะได้ข้อสรุปแล้วครับว่า อยากได้ตัวไหนกันบ้างนะครับ ใครตัวนี้ใครตัวนี้ผมไม่คิดผมไม่สนนะครับ แล้วแต่คุณแล้วแต่ท่าน แต่ผมคิดว่าสำหรับรุ่นแรกนะ คุณอย่าเพิ่งจ่ายเงินให้กับ ตัวนี้มาก เลยหรอกครับ คุณอย่าเพิ่งจ่ายเงินให้กับ Stainless Steel คุณจ่ายเงินให้กับอันนี้ก่อน สปอร์ตนะครับแนะนำมากนะครับ เพราะว่าผมใช้อยู่เนี่ย ใช้แบบคุ้มมากๆนะครับรุ่นแรก ประทับใจ ฟังก์ชันเยอะกว่าราคาที่ได้มา ราคาตัวนี้ 15,000 นะครับ 15,500 42 มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ 20,000 กว่าบาท 24,000 25,000 ประมาณนี้ ซึ่งผมคิดว่าในการสมัครว่าแบบเนี้ยก็แค่ตัวละ stainless steel ราคาขึ้นเป็นหมื่นแล้วครับ อลูมิเนียมไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ ก็จะดี แต่สีอะไรผมไม่รู้นะครับ แต่ถ้าที่ผมทราบมาเนี่ย สีดำกับสีดำสายสีดำแล้วก็สีเงินสายสีชมพูเนี่ย เป็นที่นิยมมากสำหรับผู้ชายผู้หญิงนะครับดำผู้ชายชมพูผู้หญิง
วอลเลย์บอลชายหาดโดยใช้มือรับแทนการ
ก็ แล้วตัวเนี้ยครับ
ไม่ใช่นักกีฬา
ตัวที่แนะนำคือ Minimalist Look หรือ Leather Look ก็ได้นะครับ เพราะมันใส่ง่ายมาก ไม่แนะนำให้ใช้ Link Bracelet นะครับ มัน
ส่งให้คนอื่น
ยากเกิน แล้วก็แพงมากด้วยครับ สายโดดเดี่ยวนี่อยู่ที่16,000นะครับ
เช่นเดียวกัน
โอ้แพงกว่า Apple Watch Sport อีกนะครับ ตลกมาก
บอลกันได้ไม่
นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอจบการ comparison เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ตัดสินใจซื้อกันได้นะครับ ก็ แล้วแต่คุณนะครับ สวัสดี สวัสดีครับ